ครับ กิจกรรมวันพุธนะครับ เล่นกีฬานะวันนี้ จ่าอาร์ตจ่าอาร์ต มีหลายคนเลยนะครับ ทีมงาน
เอา ผ่าน
ดูดูบรรยากาศนะครับ
ผ่าน
การเล่นกีฬา
หลุดแล้วไปฝั่งนู้นแล้ว
เปตองนะครับเปตอง
เปลี่ยนไปร้อยเปอร์เซ็นต์ นาเข้าห้องนั่นแหละ
ตีตีตี
เบิดแล้วบ่
มีมีมี ก็ไม่รู้ว่า
เข้าเบิดแล้วเบิดแล้ว ยันบอกหรอ
โอ้
โอ้
หนึ่ง
เดี๋ยวเต็มมือเนาะ ได้อยู่
เขาได้อยู่แต่เขาเขามาเลย
เข้าได้บ่
เขาได้
ไหลเข้ามานี่ก็ได้
จ่าแดงครับยอดฝีมือครับคนนี้
ยอด
จ่าแดง
เขายากกูดี
นั่นละหนึ่งแต้ม
เขายากกูดี
มาเลยมาเลย
สองแต้ม
โอ้ไกล ลุดลุดลุด
ได้ดอกมันเขายาก
อาร์ตมึงเล่นเช็คกันเลยลากแกน
ลูกเนี่ยขั้นมันมาแหะลูกนั่นน่ะรุดคือกันนั่นแหละ
เย็นบานเย็นป่ะน่ะ
อาร์ตลากแกนขึ้นไป
อืม
ไม่ต้องไปวัดอุเสื่อมนี่
ดีก็บ่รับเนาะ
ลากแกนขึ้นไปอย่าไปหาตี
เขาเขาเขา
จอใส่แกนอย่างเดียวบ่
เออ เร่งลากมาเลย นี่ลากแห้งนี่มันออก
ยึดยึดยิงเสือ มันติเล่นข้างล่างจักมันอยู่
เขายากอยู่เลยแห้งแห้ง
สวยงามสวยงาม
เออมาเว้ย แต้มเดียวละแต้มเดียวแต้มเดียว
เกือบเกือบ
ขยับแต้มแต้มแต้ม
เอาจ่าแดงครับทำงานทำงาน
ก็ได้ยินเสียงแล้ว
หืมงานไปไหนแล้วเนี่ยหวยไข่วะห้าสามห้าสามหวยกล้วยแบบ สามคออยู่ตั้งนานเนี่ย
เออฟังนั่นแหละนะ
เปลี่ยนฝั่งนะครับ กิจกรรมวันพุธนะครับของทีมงาน จ่าอาร์ตฝีมือนะครับฝีอาร์ต
นั่งอยู่
พี่เอ๋ไม่ปิดไฟเหรอ
เบา
อ่า มีผลไหมมีผลไหม
โอ้มันบังแล้ว
เออ
ย่านเนี่ย
ก็บังหน่อยไปสอง
โอ้โห
สวยสวย
เหมาะเลยเนี่ย
ตี
อืม
โอ้ อา
ใจ
ตีตัวตีตัว
เป็นไดวันนี้
เต็มหัวเต็มหัว
เป็นได
จาตินะครับจาติ
เบรกแล้วจุจุอ้าว
เขาไปเบิ้งเจ้าของเด้อลง YouTube ด้วยเนี่ย
เนี่ยมันก็เปลี่ยนแล้ว
โอ้ ทีมกองทัพไทยนะครับจ่าแดง
เอาเอาพี่เปลี่ยนเลย
ตำแหน่งเดิม
เอ้
โอ้
ย
เป็นไงเป็นไง
ตายไหมตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ฮะ ผมว่าไม่ตายนะลูกคนได้อยู่นะ
ไม่ตาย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 
จากประสบการณ์ที่เล่นมา
มาใส่กับเขานะ
ไม่ได้ครับ
เผลอๆได้สองด้วยซ้ำไปเนี่ยไม่วัดแต่ทีแรกอะ เผลอๆสองนะ
ลูกนั้นได้
อืม สองแล้ว
เอาเมื่อวานหนาเปิดอ่ะ หนาเปิดอยู่เขาได้ ลง
สวยงาม
เออ รับสองเขาสอง เขาสอง
ตีแกนยังเดียวพี่
บอลละ
ครับ
ตรงไหนฮะนี่ไปอ่ะมีคนวะ
ฮะ
มีคนวะ
อาชีพอาชีพ
ไม่บัง ลุกไปเลยอยากทดก็ทด เฮ้ยไปทางไหนวะ
แตกแตก
เอา
ให้ไปทางนี้ยังไงก็เปลี่ยนนี่
สวยเลยอ่ะ โอ้
อ้าวสองแต้มครับจุงนางเข้าห้องต่างหากครับ
ลากขึ้นมา
สองสองสอง
สอง
จุงนางเข้าห้องครับ
สองกลับ
ตี
จะในคนหนึ่งจะได้หลายได้อนะ
จังไดก็ตีจังไดก็ตี
ตีกับตีจะในคนเด็กเสียสี่เสียห้า
แกนออกแกนออก
เอาเสียง
จังไดก็ออก
เออเข้าสายบัวเลย
นี่
สอง
เฮ้ยเอาอย่างนั้นสองแต้ม
สอง
สองแต้มครับ
จูงนางเข้าห้องนี่ดีมากเลย
เห็นแล้ว
ห้าเท่า
อ่าครับ
ห้าเท่านะครับสกอร์ห้าเท่าห้าเท่า
เอาละครับหัวหน้าเอาทีของหัวหน้าแล้วบัดที่นี่
สายบูนะสายบู จูงนางเข้าห้องมันดีมาก
พี่เอนะครับเอเอนดูโรนะครับ ฝากฝากช่องหน่อยครับ
เอาฝากช่องอะไรนะ MU NINE ใช่ไหมใช่ป่ะ ด้วยนะครับ
ช่องพี่ช่องพี่ช่องพี่
อ๋อช่องช่องพี่เหรอ
นะครับ
พี่ไม่มีช่อง
พี่วิเชษวิเชษนะเอวิเชษนะครับ
ไม่รู้จะใช้ช่องอะไร
ใครที่ชอบการขับรถ วิบากนะครับ เอนดูโร
โน่นโน่นทางโน้น
ดูข้างหน้าต้องดูข้างหน้านะ รถสวยนะครับ ได้ยินข่าวเกือบแสนนะครับคันนี้ สวยจริงๆครับ เอนดูโรอุดรธานีนะครับชมรม จ่าเอครับจ่าเอของเรา
ขาดนิดนึงนะเสียนิดนึง ยี่กี่ตีวะ ว่าตีก็มึงเขา
เก่าอยู่กันเก่า
มันต้องตีเลย
อุ้ยไก่ก็เก่าไก่ก็เก่า
ขยับโซนขยับ
เออ
ได้อยู่ได้อยู่ไล่ได้อยู่
ใช่แล้วมันขึ้นไปเนาะ
ลำไร
เฮ้ยมันไปทางไหน
โอ้เบิดหลายเลยเม็ดเดียว
ไปจังสัน
เอา สวยงามอีกที
กันกันกัน โอ้
เอา เอาหน้า
เสียสองเสียสอง
เสียเสียอยู่เข้ามาหน้ามันเปิด
เราเสียข้างบนนู้นใช่ป่ะ
ใช่ใช่เข้ามาเลยเลยลูกล่างมาก็ เสียแต้มเดียวแค่นั้นแหละ สวยหนึ่ง
โอ้เขาเนียนเลยวะ
เอาเลย น้ำหนักเดิมลายเดิม
สวยสวย ภาคกลางมาได้ โอ้น้ำหนักเดิม
พอพอเป็นยังสองมาหน้าเขาอยากเอาจริง
แดงตีแก้นออก
เฮ้ยพอลูกพอสาม
อ่าได้สี่ได้สี่ได้หรอกกำแพงเพียบเลย
สี่เปิดมือไปแล้วครับ สี่ เก้าเก้าเก้า
เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ